ข่าวละครกันบ้างดีกว่านะครับ กับละครทางช่องวัน31นะช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าละครหลังข่าวเขาก็มาแรงมากนะก่อนหน้านี้ก็มีหลายเรื่องนะครับประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยสงครามสมรสตอนนั้นก็เป็นแบบว่าพี่แอฟทักษอรนะครับเล่นกับหนุ่มตีพลพัฒน์ใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดที่ลงจออยู่ตอนนี้นะครับนั่นก็คือทองประกายแสดตอนนี้คือสาวใบเฟิร์นก็กำลังแบบว่าไต่ความเข้มข้นไต่ความรุนแรงนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับแต่แน่นอนว่าแฟนๆก็รอลุ้นแหละว่าหลังจากนี้จะมีละครเรื่องไหนมาต่อคิว
อา
on air กันบ้างนะครับถ้าจับตานะถ้าจำกันได้ตอนที่เราเคยบอกไปนะครับก็มี 3 เรื่องนะครับนั่นคือกลิ่นมาลีนะเรื่องนี้ก็มีหนุ่มโตโน่นะครับเล่นกับสาวลิชชี่รวมไปถึงนะครับหนุ่มตรงๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เหมันตะวันลอนนะครับหนุ่มแจมรัชตานะครับร่วมงานกับสาววิววรรณรสเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ที่เพิ่งปิดกล้องไปนะครับนั่นคือรักสลับลายนะครับหนุ่มมิวสุภสิทธิ์เล่นกับสาวปุ๊กลุกการพบเจอกันครั้งแรกนะซึ่ง3เรื่องนี้นะปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมล่าสุดอีกล่าสุดนะครับใกล้จะปิดกล้องนะครับนั่นคือเกมรักปาฏิหาริย์นะเรื่องนี้นะเป็นการพบเจอครั้งแรกของคู่พระนางที่แบบว่าฝีมือก็คือการันตีความปังนะครับนั่นคือหนุ่มฟิล์มธนภัทรนะครับประกบคู่สาวมินพีชญาเป็นครั้งแรกนะแน่นอนว่าเปิดตัวมาแฟนคลับก็เรียกว่าคุ้มค่าการรอคอยเพราะคู่นี้เป็นการพบเจอกันครั้งแรกนะเคมีความสดใหม่บอกเลยว่าอลังการงานสร้างอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีการนักแสดงรวมตัวนักแสดงมากฝีมือมากมายมีทั้งพี่นกสินใจนะครับรวมไปถึงหนุ่มท็อปจรนด้วยนะครับแล้วก็มีการรังสรรค์ผลงานโดย2ผู้กำกับมากฝีมือนะครับอย่างพี่พะอูนนะครับรวมไปถึงพี่เหมียวประวันรัตน์นะที่การันตีมากมายหลายเรื่องสมราคาความสนุกนะครับแน่นอนเรื่องนี้นะแค่ชื่อก็น่าติดตามแล้วเกมรักปาฏิหาริย์นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตายปริศนาของคนรักนะครับที่นำพาไปสู่เกมธุรกิจการแก้แค้นและการตามหาความจริงการตายครั้งนี้จึงเริ่มต้นขึ้นนะครับถ้าใครได้ดู
อืม จ้ะ
teaser นะเรื่องนี้ยังมีนักแสดง เรื่องอะไรอะไพ่ลับนั่นคือหนุ่มเจดเจดพิพัฒน์
อา
ที่บอกเลยว่าที่เขาปล่อย teaser มามีการแบบว่า ปะทะกันใช่ไหมรถปะทะกันแล้วก็มีอีกคนหนึ่งต้องเสียชีวิตลงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีการสลับร่างกันหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้นะก็รอติดตามกันได้นะครับ
อืมๆๆ แม่อุตส่าห์ให้บิดคำไปอีกแล้ว <chuckles>
ใช่ใช่ใช่อ้าว เรื่องนี้น่าดูคุณผู้ชมเองก็รอติดตามมันได้นะเห็นว่าใกล้จะ on air นะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าช่องวันนะครับบวงสรวงเรื่องไหนเรื่องนั้นจะมานะเพราะเราแววว่านะละครเรื่องนี้นะจะบวงสรวงวันที่5
อืม
กันยายนนี้นะครับก็เดือนหน้าแล้วคุณผู้ชมไม่แน่นะหรืออาจจะมาต่อจาก VIP รักซ่อนชูก็เป็นได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นทองประกายแสดนะครับแต่เราเชื่อว่ามาแน่ปีนี้ถ้าไม่มาก็เดี๋ยวว่ากัน
อา
แต่ว่าถ้ามานะเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนรอคอยนะเพราะหนุ่มฟิล์มก็หลังจากจบจากวิมานสีทองก็ยังไม่มีผลงานเรื่องไหนที่แบบว่าลงจอใช่ไหมครับก็ถ่ายทำอยู่ก็มีเกมรักปาฏิหาริย์นะครับรวมไปถึงแม่หยัวที่ตอนนี้ก็ถ่ายทำเช่นกันนะครับ2เรื่อง2รสของหนุ่มฟิล์มก็รอติดตามกันได้ส่วนสาวมินก็บอกไปว่าเธอก็กลับมารับงานละครในรอบประมาณ2ปีนะเพราะว่าบทบาทที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการร่วมงานกับทางช่องวัน31เป็นครั้งแรกนะครับยังไงเราติดตามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับว่าเรื่องนี้จะ
จ้ะ อืม
on air ในวันที่เท่าไหร่แล้วก็ ล็อตไหนจันทร์อังคารหรือว่าพุธพฤหัสนะครับยังไงก็เรตติ้งนอนมาอย่างแน่นอนนะครับอดใจรอกันได้นะครับ
อืม เนาะ
Okay.
ดูสิสวยมาก
แฟนๆก็คือแบบรอแล้ว นี่มีแฟนๆบอกอีกค่ะบอกว่าปีหน้าก็ได้นะปีนี้มีแม่อยู่แล้ว บางท่านก็บอกว่าจะมาก็มาไม่ติดนี่
แต่อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เขาทยอยปิดคิวนักแสดงนะครับอย่างล่าสุดก็ปิดคิวของพี่นกสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มทยอยปิดคิวของแต่ละคนนะครับส่วนแม่ยัวตอนนี้ก็พี่สันลงรูปรัวๆ
จ้ะ อืมอืมอืม อ่า
กำลังถ่ายทำกันอย่างเข้มข้น location นี่คือแบบว่าโห
จัดหนักจัดเต็มใช่ไหม
ระดับพี่สันคือว่าจัดเต็มอยู่ในป่าแบบว่าโหอลังการงานสร้างอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็รอติดตามผลงานทั้งหนุ่มฟิล์มแล้วก็สาวมินกันได้นะครับแล้วก็ติดตามผลงานของหนุ่มแจมด้วย
โอ้ อืม